อย่างที่เราเห็นกันตอนนี้นะคะ คือลักษณะคล้ายๆเป็นสวนนะคะ เป็นสวนน้ำที่แบบทำเป็นคล้ายๆน้ำตก แล้วก็มีน้ำไหลนะคะ ลักษณะแบบนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับสถานที่ที่มีการอยู่อาศัยของผู้คนมากมาย โดยเฉพาะชาวต่างชาตินะคะ จะเป็นเหมือนจะเป็นการส่งเสริมเขานะคะ แต่ไม่เหมาะที่จะไว้ในบ้านที่มีคนแค่ 2-3 คนนะคะ เหมาะสำหรับคอนโด อพาร์ตเมนต์ โรงแรมนะคะ อย่างที่คุณเห็นตรงนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้มันเป็นการตก แล้วก็เป็นการเหมือนมีเสียง มีการกระทบของสายน้ำ แล้วก็มีการลดหลั่นต่างระดับต่างชั้น นั่นแปลว่าถ้ามันเป็นคอนโดอพาร์ตเมนต์หรือสถานที่ที่แบบว่าคนพลุกพล่าน โรงแรมแบบนี้นะคะ มันจะมีการเปลี่ยนถ่ายแล้วการเข้าเข้าออกออก นั่นคือการหมุนเวียนของเงิน ถ้าคุณมีสิ่งแบบนี้อยู่ในคอนโดคุณในโรงแรมคุณ มันจะแปลว่ามันจะดึงดูดทำให้คนเข้าเข้าออกออกอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่นิ่งนะ นั่นซึ่งเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าคุณนำสิ่งแบบนี้ไปตั้งไว้ที่บ้านคุณหรือจัดสวนในบ้านคุณแอดบอกเลยนะคะว่ามันก็จะไม่นิ่งค่ะ สามีก็จะอยากออกบ้านเมียก็ไม่อยากเข้าบ้านลูกก็ติดเกมอยู่กับบ้านเพื่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างฮวงจุ้ยเป็นสิ่งที่รอบตัวเรานะคะ ให้ลองสังเกตนะคะ ให้ลองเป็นคนช่างสังเกตดูว่าเอ๊ะพอเราจัดบ้านแบบนี้แล้วเป็นยังไง แล้วเวลาที่เราเดินทางไปที่ต่างๆ ให้เราสังเกตดูว่าเอ้ยทำไมบ้านนี้รวยจังเลยทำไมสถานที่นี้ดูน่าอยู่โอ่อ่าจังเลย เป็นเพราะการจัดฮวงจุ้ยนะคะ โดยที่บางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้จัดโดยที่ไม่รู้นะคะ แต่กลายเป็นผลดีซะงั้น หรือบางคนรู้แล้วจัดแล้วพลาดก็มีเยอะเลยนะคะ วันนี้แอดมินมาให้ความรู้เรื่องนี้นะคะเนาะ